โอ้โห เพชรเอ้ย จับหนูมาเอาคนนี้จับจิ้งจก คนนั้นจับหนูมา เอาอืมเอาวันนี้ดวง ดวงจะได้อะไรเนี่ย โห ลูกน้องจับมาสองตัวเลยเนี่ย อืม อือหืออ่าอืม อันนี้ไปจับหนูมาจ้าอ่าโอ้โหกำลังจะหาที่ปล่อยหนูนะ โอ้โห งานจะเข้าแล้ว อืม อืม อ่ะที่ปากอ่ะ ที่ปากอ่ะอ่าอ่าอ่าอืมที่ปากอะคาบมานั่นน่ะช่วยไม่ได้เลยแย่งแย่งแล้วจะแย่งแล้วจะโดนกัดเอาสิอ่ะ อืม เอาแล้ว อ่ะ ตัวนู้นก็เล่นจิ้งจก ตัวนี้ก็คาบหนู อ่ะ อ้าว เจอกันแล้วสองตัว เอา เอาแล้ว งานนี้ งานนี้จะเป็นยังไงต่อไป อืม อืม เอาแม่เครียด แม่เครียดแล้ว เอาเอา โอ้ย หนูตายแล้วนั่นน่ะ หนูตายแล้วไม่ขยับแล้ว อืม ตายแล้วไม่ขยับแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ย แต่นู่นจิ้งจกนู่นยัง ยังดิ้นอยู่ อืม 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 มีวีรกรรมเลย วันนี้สองตัวเขามีวีรกรรมนู่นคาบไปในปากนู่นตัวนู้นคาบไปในปาก อืม มีลูกน้องสร้างวีรกรรมเลย โอ้โห โอ้โห อืม อืม โอ้ยจิ้งจกแล้วมันถึงช่วยก็ขอเข้ามาด้วยนะ อืม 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 วิ่งจิ้งจกวิ่ง แต่หนูนี่น่าจะตายแล้ว ตายแล้วเขาก็จะเลิกเล่นของเพชรหนูน่าจะตายแล้ว ไม่ดิ้นแล้ว หรือว่าหนูเขาตายอยู่ก่อนแล้วก็ไม่รู้นะ